โอ้สาวสวยของเราจะงอนไหมเนี่ย ฮะว่าไงจ๊ะ ว่าไงคะ โอ้โหทำทำหน้าตายังไงลูกเวลาขอกินทำไง โอ้ขอขอกินอย่างนี้เหรอ โอ้ขอกินหน่อยพ่อ หนูแป้นหิวยังลูกหิวยัง โอ้โหครับลาดยาวมากเลยสวัสดีนะครับผมสวัสดีตอนสายๆนะครับวันนี้ก็เรามาสายๆหน่อยนะครับวันนี้เราก็จะมาอ่ามีรางวัลมาให้กับเหล่าช้างนะครับซึ่งก็ไม่ไม่มากนะครับ
สวัสดีครับ
แต่ก็พยายามจะให้แบบ แต่ละเชือกได้กินนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็มีกล้วยนะหนึ่งเขือใหญ่เลยนะนี่ ก็มีแค่นี้นะครับผมแต่ดูช้างนี่ครับก็ มีเยอะนะครับแล้วก็จะมาแนะนำช้างแต่ละเชือกว่ามีชื่ออะไรบ้างนะครับแล้วก็ ลักษณะสวยแบบไหนนะครับแล้วก็เราก็จะพยายาม เผยความสามารถของช้างแต่ละเชือกออกมานะครับว่า เวลาจะได้ของกินเนี่ยเขาจะ ทำตามเราไหมนะครับเราขอ สั่งเขานะครับในการ แลกด้วยการเอากล้วยให้เขากินนะครับอาจจะให้ไม่มากนะครับวันนี้เราจะไล่ช้างแต่ละเชือกแล้วก็ มาลงที่แม่แป้นของเรานะแม่แป้นเราอยู่ข้างบนนู้นนะครับผมโอเคนะ โอเคนะครับไปกันเลยนะครับผมนี่ฮะ โอเคเราด้านในก่อนตอนนี้เหล่าช้างแต่ละเชือกดูดิครับ บางเชือกอาจจะ ไม่ไม่ได้เป็นช้างที่ฝึกมานะครับก็อาจจะ ใช้ส่งใช้เสียงอะไรไม่ได้นะครับเราก็ ก็ให้นะให้กินนะครับถึงไม่มีความสามารถเราก็ให้กินนะครับผมโอเคเรา ไปไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีนะฮะนี่ต่อ โอ้โหนี่คุณต่อนะครับสวัสดีครับคุณต่อนะเราเจอคุณต่อด้วยนะครับผมตอนนี้ดูแลเชือกไหนครับคุณต่อ
เช่นนี้ครับผม
โอ้โห
แม่บัวขาวครับ
แม่บัวขาวเลยครับโอ้โหอ้วนมากเลยนะ อันนี้ดูแลสองเชือกแล้วนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ดีแลสอเชื่อแล้วครับ
โอ้โหเก่งมากเลยนะครับควานช้างของเรานะครับเนี่ยคุณอาต่อนะครับเมื่อก่อนก็ดูแลปางขวัญเนาะ
ครับ
อ่าเราก็เคยทำคลิปกันมาก่อนนะครับปางขวัญนะครับตอนนี้ได้ออกไปแล้วก็กลับมาดูแลช้างเหมือนเดิม อ่ะ
เหมือนเดิมครับผม
เราอาชีพของเราอยู่แล้วเนาะ
ครับ
<laughs> นี่ฮะเราไปทำงานที่อื่นเราก็ไม่มีความสามารถนะครับความสามารถของเราคือในการดูแลช้างนะครับผมเนาะคุณต่อใช่ไหม
ใช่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 ถูกต้อง
อ๋อ อันนี้ดูแลได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
กี่เดือน
ฮะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนแล้วเนาะ อ่า
ตัวใหม่
บัวขาวนะครับผมอ่ะบัว สวัสดีครับก่อนดีครับยังเป็นไหม โอ้โหนะครับต้องบอกว่า พังบัวขาวของเราอะหวัดดีไม่เป็นนะครับผมนะ หวัดดีไม่เป็นนะครับทำไงฮะเราก็โอ้โห ไม่ต้องให้หวัดดี เราก็ให้เลยนะโอเคนะเราให้มาเยอะ แค่นี้เองอ่ะมา จับหน่อยเอ
ปลาขาวก็ขาวนะ
อ อ้าวแล้วครับผมนี่นะ เอาละปังขวานเดี๋ยวนี้ควานควานออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว
นี่ฮะควานใหม่นะครับต้องบอกว่าเราต้องใส่ปลอกโซ่อยู่นะนี่นะ ปังขวานสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับยัง อันนี้เป็นช้างโชว์มาก่อนนะอาจจะหวัดดงหวัดดีได้นะเนี่ยเคาะงวงอะไรขอกินได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ไม่ไม่มีควานนะ ควานมาใหม่เนาะ
มาใหม่
มาใหม่เหรออ๋อนี่ควานใหม่นะคือควานเขา มิมี่ของเราอะที่ ที่อยู่กับปังขวานตอนนี้ออกไปแล้วนะครับ ก็ไปกับหาพ่อแม่นะครับช่วยพ่อแม่ทำงานอ่ะปังขวานอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะต่อได้หรือเปล่านะ
จำได้เปล่าต่อ อย่าให้เยอะเลยกล้วยเรามีเยอะน้อย อันนี้ควานเก่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเก่าจะให้นะฮะ อ่ะ
อ่าจำได้ป่ะเนี่ย
ดิโอ้ยไม่หมดนะโอ้ย
อ่า เออ
เดี๋ยวเราน่าจะจำได้นะฮะ
จำได้อยู่เนาะโอเคนะคุณต่อนะนี่ควานเก่าของเขานะครับแต่ตอนนี้ได้ดูแลสีดอด้วยเนาะ
ใช่ฮะ
คือไม่ได้ดูแลปังขวัญแล้วนะครับก็มีช้างที่ดูแลสองเชือกแล้วนะครับเป็นพังบัวขาวกับสีดอเวียงพิงนะฮะใช่ไหม
ใช่แล้ว
เวียงพิงนะโอเคนะครับโอเคเรามาไปดูไปจับให้หน่อยดิโอเค อ่ะบัวขาวเราได้ให้ไปแล้วนะคือเขา หวัดดีอะไรไม่เป็นนะเป็นช้างโบราณหน่อยนะครับคือไม่ได้ฝึกมานะครับก็เวลาขอกินก็ คือขอขอกินก็ทำหน้าตาครับยื่นงวงแค่นี้นะครับผมอ่ะดูช้างที่เขาฝึกมานะครับดูนะ นี่หวัดดีหวัดดียัง อ๋อ หวัดดีครับยัง โอ้โหนะครับผมนี่นะ เราก็อันนี้ ชื่ออย่างวะ
รูปฟ้า
อ๋อรุ่งฟ้ารุ่งฟ้านะครับเกือบลืมชื่อไปเลยนะรุ่งฟ้านะครับ เป็นช้างพังนะครับผมนี่นะ ก็หวัดดีเป็นเห็นไหมครับช้างที่เขาได้ฝึกมาเขาก็มีเสียงนะขอกินเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเชือกไหนไม่ได้ฝึกมานะครับก็ขอไม่เป็นนะครับผม นี่ ดูดิครับนี่กล้วยเราให้คุณต่อถือแล้วกัน อ่ะคุณยายนะครับคุณยายคุณศึกหน่อยนะครับ คุณยายแม่มา ต่อเด็ดให้หน่อยดิ เออคุณยาย คุณยายคือก็เรารู้กันนะฮะ อ่ะคุณยายป่ะ ให้ทีงงดีกว่าคุณยายนิสัยดีนะครับผม นี่ฮะเอาให้หน่อยหน่อยอ่าของเรามีน้อยนะครับแบ่งๆกันหน่อยนะอันนี้คุณยายแล้วนะครับคือ คือเขาก็ไม่ได้ฝึกมานะครับผมนี่นะครับ คุณยายแม่มานะครับชื่อแม่มานะครับ นี่นะฮะ ก็นี่ช้างเราตอนนี้ว่าผ่านไปสี่เชือกแล้วครับ อันนี้เป็นคุณยาย แม่ลูกดกของเรานะครับแม่น้อยนะครับ โอ้โหแม่น้อยนะ แม่น้อยลูกดกนะครับ ลูกเยอะเหลือเกินเชือกนี้อายุเยอะที่สุดนะ ก็วันดีไม่เป็นเช่นเคยนะครับก็เวลาให้กินก็ให้กินไปเลยนะ คือเขาไม่ไม่ทำปฏิกิริยาอะไรนะครับเวลาเห็นกล้วยอ้อยเขาก็ยื่นงวงให้อย่างเดียวคือไม่มีเสียงไม่มี ทักทายอะไรเลยนะครับ โอเคนะคุณยายแม่น้อยนะครับชื่อแม่น้อยนะครับลูกดกนะครับเป็นมีลูกเยอะสุดที่ปางเรานะครับหกเชือกนะครับเชือกนี้นะ ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับผม โอเคครับเราไล่ไปดูเชือกหนึ่งโอเคนะคุณยายเราก็ นี่ฮะในโรง เราก็จะขึ้นไปข้างบนหน่อยนะครับ ซึ่งมีสุดหล่อนะฮะอยู่ด้านบนนะครับ นั่นไง โอ้โหนะครับนี่หล่อสุดที่ปางเราเลยนะครับพลายน้อยนะครับผม นี่นะ ถามว่านิสัยดีไหมก็นิสัยดีนะควานอยู่นะครับแต่ควานไม่อยู่อย่างนี้เราก็ มีรางวัลให้นะเนี่ยขอกินเก่งนะครับ โอ้โหกล้วยเราหนึ่งเครือนะครับ ดูดิ ดูดิครับ อ่าโอเคนะ ต้องบอกว่าการให้ช้างที่เราไม่ใช่ควานเนี่ย เราก็ต้องมีวิธีให้นะครับคือ ปลายงวงก็พอนะครับ อ่ะน้อย ยื่นมา จับดิ โอเคนะเราโยนให้ดีกว่านะครับ คือเขาไม่ยอมเอ่อยืดงวงมานะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปชิดได้นะครับเวลาช้างยืดงวงเราก็สามารถให้ได้นะครับปลายงวงเขานะครับเนื่องจากควานไม่อยู่นะครับตอนนี้นะนี่ เอาอีกให้อีกนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีเยอะนะครับผม โอเคนะพอแล้วนะครับสวัสดีครับก่อนเร็ว สวยๆครับสวยๆโยกหัวโยกโยกหัวสวย โอ้โหน่ารักมากนะครับผมเอาให้ อีกอันนึงนะครับ เออจ้าอ่ะพอ งบน้อย โอเคพลายน้อยนะฮะ โอเคนะครับนี่นะอีกเชือกหนึ่งนะ สีดอนะครับผม สีดอ สองพันนะครับ อ่าว่าไงสุดหล่อ ครับยัง ครับสวยอ่ะครับวัน เขายัง โอ้โหนะครับดูครับการบัดดีของเขาดีครับ นี่ดูปลุกผมดิสวัสดีครับยัง ครับสวย ครับ โอ้โหนะเสียงเขาดูดิ อ๋อยศให้เขาหน่อยนะครับ นี่ สีดอนะครับเชือกนี้ยังหนุ่มยังแน่นนะครับผม อันนี้เป็น สีดอนะครับ สองพันนะครับผมสีดอสองพันอันนี้เป็นพี่ของมีนานะครับผมคือแม่เดียวกันนะครับพ่อเดียวกันนะมีนาก็มีพี่ พี่ชายนะครับผมนี่นะ โอเคนะครับ ให้หมดแล้วนะครับ นะ เราก็ไปแล้วดีกว่านะครับผม ดูรอบๆนะครับโอ้โห นั่นไง ก็มีช้างอยู่นะครับดูฝั่งนู้นนะโอเคนะนี่นะ อันนี้เป็นคุณยายแม่พรทิพย์นะฮะ นี่ เอาควานเขาให้กินหญ้าอยู่นะครับโอ้ให้เขาสักหน่อยนะพรทิพย์ของเรานะครับ ต้องบอกว่าเราเหลือกล้วยไม่เยอะแล้วนะครับตอนนี้นะ โอเคให้เขาหน่อยนะ อ่ะ เชือกนู้นคงไม่ เป็น พลายนะครับ อ่ะพรทิพย์นะ โอ้โหตกแล้วนะด้านล่างอ่ะ กินหน่อย นิสัยดีนะครับเชือกนี้นะ อ่ะงงหน่อยมง แม่พรทิพย์นะครับผม ก็ใกล้หมดแล้วนะครับโอเคเชือกนู้นคง กินหญ้าไปแล้วนะฮะเราคงไม่ให้แล้วมาอยู่ไกลหน่อยนะครับนี่ เหลือแค่นี้นะ โอ้สาวสวยของเราจะงอนไหมเนี่ย ฮะว่าไงจ๊ะ ว่าไงคะ โอ้โหทำทำหน้าตายังไงลูกเวลาขอกินทำไง โอ้ขอขอกินอย่างนี้เหรอ โอ้ขอกินหน่อยพ่อ หนูแป้นหิวยังลูกหิวยัง โอ้โหครับลาดยาวมากเลยนะแป้น แป้นหิวยังลูกหิวแล้วเหรอ อ้าปากแล้วเราให้หมดเลยนะนี่เราให้ทั้งเครือไปเลย ดูอ่ะละอ่ะอ้าปากรอเลยเหรอ อ๋อค่ะรู้แล้วค่ะดูฟันเขาดิแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอดูฟันหน่อยลูก โอ้โหฟันใหญ่นะโอเค ยัดให้หมดเลยไป อร่อยไหมคะอร่อยไหมลูก หืมแป้น อร่อยไหมลูก อร่อยเหรอคะ โอ้นะแป้นสาวสวยของเราได้กินน้อยมากนะครับผมก็ ไม่เป็นไรเนาะแป้นเอาแบ่งๆให้เพื่อนๆกินด้วยนะครับเป็นกล้วยที่คุณน้าอำไพพรนะครับให้เรามานะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับอีกบ้านนะครับอีกสองสามเครือนะครับ วันนี้เอามาแค่เครือเดียวนะครับผม นะ อร่อยไหมอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลยเหรอ โอ้วันนี้เราหมดแล้วนะกล้วยหมดแล้วนะลูก โอ้สวัสดีค่ะสวยๆแล้วสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรอ่ะชื่อแป้นหรือเปล่า ชื่อแป้นเหรอ โอ้โหรู้ชื่อตัวเองด้วยนะครับสาวแป้นนะครับผม ออสอยู่ไหนลูกออสอยู่ไหน โอ้ออสอยู่ข้างบนเนาะ อ๋อไม่อยู่กับออสแล้วเนาะ ออสงกมากเนาะแป้น โอ้ออสงกนะครับแป้นเราบอกนะกินกับออสไม่ ไม่ได้เรื่องเลยนะครับแป้นเราไม่ได้กินนะครับ กินไม่ทันออสนะครับต้องแยกกินแล้วครับตอนนี้ เนาะเป็นไงบ้าง ฮะสบายดีเปล่าลูกสบายดีไหม สบายดีเนาะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับสาวแป้นเรานะแป้นว่าไงลูก ฮะ สบายดีเปล่า ฮะ รักพ่อไหมรักพ่อไหม รักพ่อไหมลูก รักพ่อเหรอ ฮะ อ้าปากมาลูกอ้าปากมาบนบน น้ำอ้อยนะครับผมน้ำอ้อยนะ เอาให้กินหน่อยเออเป็นไงอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยค่ะ บอกดังๆอร่อยเปล่า อร่อยนะครับผมนี่น้ำอ้อยนะครับผมนี่นะ เอาเอาเราก็มีน้ำอ้อยให้เรา จะหมดแล้วนี่อืมนี่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับสาวแป้นเรานะครับแป้นนะครับแป้นคนสวย แป้นสวยค่ะ อาปากหน่อยเร็ว นี่ฮะเป็นไงชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบเหรอคะ อ้าปากเร็วโอ้โหนะครับผมนี่นะ แป้นเราชอบกินน้ำอ้อยนะครับผมคือหวานมากเลยเนาะกล้วยเราหมดแล้วนะลูกนะ เหลืออ้อยนะอ้อยในกระเป๋าเราก็ไม่เยอะนะครับเหลือนิดนึงนะครับผม นี่นะแต่วันนี้ออสเราอยู่ด้านบนนะครับผมไม่ได้มาอยู่ด้านล่างนะครับ อ่ะบนหน่อยค่ะสาวสวย หิวยัง บนหน่อยเร็ว โอ้โหเป็นไงเป็นไงหวานไหมลูก ชอบเหรอ โอ้ชอบมากเลยเหรอ อ้าปากเร็วอ้าปากสูง อ่ารู้เรื่องนะครับคุยรู้เรื่องนะครับสาวแป้นเรารู้เรื่องมากเลย นะ เมื่อกี้แบ่งกล้วยให้เพื่อนๆนะลูกเนาะไม่ว่ากันเนาะแป้นเนาะ โอ้ไม่ว่ากันนะครับผมก็แบ่งๆเพื่อนๆเข้าไปนะครับก็อาจจะ ไม่เยอะนะครับก็ เป็นการให้นะครับผมเล็กน้อยก็ถือให้นะครับผมอ่ะบนหน่อย บนหน่อยค่ะ อ่ะ รู้แล้วค่ะอ่ะอาปากดีๆ นี่นะครับก็อยู่กับแป้นเรานะครับแป้นบนหน่อยลูกบนหน่อย นี่นะครับผมบนหน่อยค่ะ โอ้โหอร่อยไหม นะ อร่อยค่ะ บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ อันนี้เป็นแป้นค่ะ สาวสวยเสียงหวานค่ะ <laughs> น่ารักไหมบอก เอฟ ซี หน่อยแป้นน่ารักหรือเปล่า โอ้น่ารักหรือเปล่าโอ้หมดแล้วนะครับไม่มีแป้นไม่มีลูกอย่างอนหมดละนึกว่ามีนะครับหมดแล้ว โอเคนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็แป้นเราก็สบายดีนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแป้นเราก็อยู่กินนะครับผมดูแลสุขภาพเขานะครับอาหารการกินนะ ก็ ออสก็สบายดีนะครับออสอยู่ด้านบนนะฮะ อ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี เร็วบ๊ายบายค่ะหน่อย บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าบ๊ายบาย <laughs> ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี ค่ะบ๊ายบายแป้นสบายดีเนาะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายกดติดตามกันด้วยนะคะโอ้ความน่ารักของแป้นหน่อยดิดูดิแป้นคนสวยแป้นคนสวยค่ะน่ารักจังเลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวเราก็เอาหญ้าไปให้เขาหน่อยนะครับผมบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายคนสวยบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ครับ